เมื่ออยู่ในตู้ทีมงานช่วยกันกระตุ้นให้มันว่ายน้ำ
อาตาปลาฉลาม
แค่ฤทธิ์ยาสลบที่ทีมงานฉีดให้ตอนที่
มัน อาตาอุ้ยปลาหนังอยู่
และการว่ายน้ำร่างกายมันฟื้นเป็นปกติ
ปลาหนัง ปลาฉลาม
นี่เป็นครั้งแรกที่ทีมงานคนอื่นๆในเมลเบิร์นอควาเรียมได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับฉลามวาฬสีเงินตัวใหม่ของพวกเขา
ปลาหนัง มันกลับบ้านไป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 
ในที่สุดผู้อนุบาลที่เพลียสุดๆ
มัน
ก็เห็นฉลามตัวนี้เริ่มฟื้นคืนสภาพ
ไม่ ไม่
เรกเพิ่งจะได้พักสักทีเพราะฉลามที่ขนย้ายมาปลอดภัย
กลับไป
แต่ยังมีงานที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง
ปลาอะไรลูก
ปลา
ปลาอะไร
ปลา ปลาฉลาม มันมีลูกเหรออยู่มีปลาหนังปลากระเบน บิ๊กบิ๊กบิ๊ก ยอมไปที่ปลากระเบนหมุนอ่ะ
มีปลากระเบนด้วยเหรอ
อาตานี่อาตาตู้ปลา
ตู้ปลาก็มีแล้วลูก
เป็นธรรมเนียมของที่นี่ที่จะต้องมีการตั้งชื่อให้สัตว์ทุกตัว
ตู้ตู้กระหมุนไหม
เดวี่เลือกชื่อพิเศษไว้ให้ฉลามวาฬตัวใหม่ตัวนี้แล้ว
อืมตู้ปลาต้นกล้า
โอเค
พอแล้วลูก เอาข้าวให้มันเยอะเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวมันไปของ
เดี๋ยวมันขี้แตก
พี่ชีบอ
อืม
การว่ายไป